โอ้ ดูซิแข้งขาเนี่ย ลองเตะดูสิครับ เบาไหมเตะเตะแกว่งปึ๊บปั๊บ
เบาครับเบาเบา
เบาเลยเหรอ
เบา
แน่ใจ
ครับ
โอ้กุกเลย เนี่ยก็เข้าที่ครับ เนี่ยฮะมันสะดุดเลยแหละ เนี่ยฮะแทนที่บอกว่าที่บอกว่าหมอนัดให้ไปผ่าเผยต่างๆเนี่ย รอดพ้นจากปากเดียวปากกาแล้วสามรอบ ใช่ไหมฮะ
ครับ
เริ่มต้นเราผิดนัดหมอ
ฮะพอรอบสอง
รอบสองหมอผิดนัดเรา
หมอพินัดเรา
รอบที่สามเจอกันนี่ยัง
ก็เขานัดปีหน้า
ดีเลยครับไม่ต้องไป
ครับ
เพราะที่นี่มันจะหายก่อน
เขานัดปีหน้า
อ่า ไอ้ก๊อกเห็นไหมมันจะก๊อกแค่ครั้งเดียวสองครั้งนะอ่ามีอีกไม่เป็นไร โอ้โหนี่เสียวปื๊ดปั๊ดอย่างแรงเลย นี่มันมันมันขบกันไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าที่ อ่า
เสียว
มันขบกัน นะ นี่เห็นไหม อืมนี่ ระบบสั่นสะเทือน เดี๋ยวมันเข้าที่ไปนะครับ ไอ้พวกกระดูกแตกหักแค่แป๊บเดียวเองนะเออเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยุคสมัยก่อนเขาเรียกว่าไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์แต่ไม่ใช่ครับ มันไม่มีใครอธิบายเรื่องของคำว่าไสยศาสตร์กับ กับอะไรพุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นผมเกิดมาเพื่ออธิบาย เรื่องพุทธศาสตร์ชัดเจน นั้นไสยศาสตร์สบายมากเลยถ้าจะนำมาเข้าข่ายในการอธิบายแต่เอาเถอะยุคก่อนเนี่ยมันยังไม่ใครยังไม่มีใครเข้าถึงกับว่าพุทธะ โอเคนะ พุทธธรรมพระพุทธธรรมเนี่ย ยืนยันว่าก่อนนี้ยังไม่มีใครเข้าถึงตรงนั้น มันก็เลยบอกว่าไสยศาสตร์ไสยศาสตร์แล้วก็มีจริงๆด้วย แล้วก็เป็นรูปแบบไสยศาสตร์ก็เลยติดไสยศาสตร์กันมามันมันถึงตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว โอเคนะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่บอกว่าพุทธศาสตร์เนี่ยคือศาสตร์ที่มันบริสุทธิ์
ครับ
นะเห็นไหม แล้วก็จะหาย หายแน่นอนไม่มีเหลือ ระยะนี้เป็นการระยะปรับตัวเป็นมามากนานเหลือเกินถือว่า
นานครับนาน
นานมาก
เพราะผมเคย
ครับ
ผมเคยวิ่ง
อืม
วิ่งไอ้พวกมินิมาราธอนอะไรพวกนี้ผมเคยวิ่งอายุสี่สิบกว่า
ครับ เออ เออ
แล้วผมมาหยุดวิ่ง อายุห้าสิบ
ครับ
วิ่งไม่ได้ครับ
เอาละ โอ้ร้องโอย
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ครับ
เห็นไหมเอาไอเดียที่ไปเจอเนี้ยคอยดูนะมันก็จะชดเชยกัน
โอ้โหดัง
เบามากไหมครับแกว่งเอ็น
ไม่มีเสียงเลยครับ
อ่า
ไม่มีเสียง
เมื่อกี้พูดว่าไม่มีเสียงแล้ว แสดงว่ามันเดินมันมีเสียงเหรอครับ
ไม่มีเสียง บางทีมันก็กึบ บางทีก็เพี้ย
ลองเดินขึ้น จากนั้นจากนั้นมันที่เมื่อกี้เดียวชาตอนนี้ชาหายไปกาแฟใจที่เลย
เดินไปไง
เดี๋ยวไปอีก
ไม่เป็นไร
show off เลย
แต่ว่ายังเจ็บนิดๆ
คำว่าชาเมื่อกี้คำว่าชา หายชาทันทีไหม เอาก่อนคำว่าชา
ยังกึกกักไหม
ไม่
โอเคไหม คำว่าชาเนี่ยหายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนั้นก่อน
แต่ว่ายังมียังมีเสียวนิด
ไอ้คำว่าเจ็บนิดหน่อยเดี๋ยวผมผ่านแป๊บเดียวเอง
ยังมีนิดๆเอาเพิ่งมาครั้งแรก
อืมครับ นะ
ๆครับ
พอไหม พอเข้าที่ลองดูอีกทีนึง จะถามกลับคืนมาว่าที่มันผ่านมากี่หรือกี่ปีแล้วผมไม่ต้องถามเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่ารู้จักตัวเองเลยว่าถามคำตอบคุณสุดท้ายเลยว่า รู้สึกว่ามันดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นครับ
ถ้าดีขึ้นถามว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบใช้เวลาเท่านี้แค่นี้ห้าสิบ ครั้งที่หนึ่งห้าสิบครั้งที่สองมันน่าจะเป็น
ร้อยร้อย
ก็อาจจะแปดสิบหรือ
เออ
คือยังไม่
เทียบเป็นมาจากยางน่าจะได้มั้ง
อันนี้จะไม่หาย อันนี้จะหาย
อืม
ถ้าร้อยอะครับจะไม่หาย
เออ
แต่ถ้าแปดสิบจะหาย
ถูกต้อง
เหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
อยู่ที่ความคิดครับ ที่เป็นเพราะเป็นความคิดครับ
อ่าเอาเหลือความคิดไว้นิดนึงเอาไว้ที่จะเชื่อมต่อ
อ๋อ
อ่าเพราะถ้าร้อยปุ๊บจะกลายเป็นความเชื่อเลย
เหมือนกับการวิ่งเมื่อกี้เนี่ยที่วิ่งเพื่อจะเอาชนะนะครับ
อืม
คือวิ่งต้องให้ถึงเส้นชัย
ถึงแล้วชนะด้วยอ่ะ
ฮะ
อ่า
แต่ไม่ชนะ
อ่า <laughs> ดันเต็มที่
ครับ
นั่นแหละครับผลของมันอย่าไปตกใจตรงนั้นนั่นคือคำถามณวันนั้นคือคำถามที่มันผ่านมานะ กับผมต้องถือว่าเป็นคำถาม วันนี้มีคำตอบ สิ่งที่มันยืดเยื้อเรื้อรังกันมาเนี่ยคือสิ่งที่จะได้รับในสิ่งที่ค่อนข้างจะวิเศษพิสดารมาก โอเคนะ
ครับ
เอาละค่อยต่ออีกทีนึงมีอะไรสงสัยที่จะถามถ่ายทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไหมเชิญครับ
เมื่อกี้ยังถามอาจารย์ไม่จบเรื่องวิญญาณ
เออ เอาละ
คือ ผมทำบุญร้อยวันพ่อ คันนี้ ผมก็ไปนอนค้างที่บ้านก็แฟนก็ไปนอนค้างด้วยแม่ก็นอนค้างด้วย
อืม
สามทุ่มเขาหลับกันหมดแล้ว
อืม
ผมก็ดูตอนนั้นดูหนังผี
อืม
ก็นอนดูอยู่
อืม
อยู่คนนี้ไอ้ประตูบ้านเนี่ยมันก็อยู่ตรงกระได
ครับ
พ่อผมผูกคอตาย
อืม
ผูกคอตาย
ครับ
ผูกคอตายตรงนั้นแหละ
ครับ
คืนนี้ก็เหมือนคนขึ้นบ้านอ่ะ เหมือนแต่เราความรู้สึกเราจำได้ว่าพ่อเดินแบบไหน
อืม
เดินขึ้นมาแล้วมาอยู่อยู่ตรงหน้าประตู
อืม
อยู่อยู่ตรงหน้าประตูผมก็ฟัง เคาะประตูก่อน
อืม
เคาะ เคาะตรงซ้ายเคาะตรงขวา เคาะเสร็จแล้วเขย่า
อืม
เขย่าเขย่าเขย่า ก็นั่งฟัง ผมก็ดูซิว่าพ่อจะทำยังไง
อืม
เพราะความรู้สึกไม่ใช่คนอื่นแล้ว
อืม
เป็นพ่อแน่นอนผมจำได้กระทั่งการเดิน
ครับ
ก็เคาะประตู
หมายมันปันมือ
เขย่าฮะ
เข้าตัว
ความอยากรู้ความอยากรู้คือผมไม่กลัวแล้ว
อืม อืม
รู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นพ่อเราอะ
อืม
ไอ้ บ้านแบบสวนอะมันไม่มีไอ้ธรณีประตูกั้นมันก็มีช่องอยู่ประมาณเท่านี้
โอเคสรุปเลยว่ายังไงก็พ่อเราแน่ๆ
ครับผมก็ก้มมองฮะผมก็ก้มมอง
เอาล่ะ ความสงสัย
สงสัย
ที่ถามว่าอะไรเชิญครับ
ถามว่า
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเห็นมัน
ถามว่าดวงวิญญาณเนี่ย
ไงต่อ
มีพลัง
โอเคอ่าเราตอบได้แล้วของแค่นี้
ครับ
นะวิญญาณเนาะ <coughs> ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจคำว่าวิญญาณก่อน คำว่าวิญญาณเนี่ย มนุษย์ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพูดเรื่องนี้มาตลอด วิญญาณ จิตวิญญาณ นะวิญญาณล่องลอย วิญญาณผีสิง เห็นไหมวิญญาณคนตรงคนตายเนี่ยกำลังพูดถึงคนตายแล้วเนี่ยถึงพ่อเราเองนะนะวิญญาณ เรามักจะบอกว่าวิญญาณพ่อ นะมาทำให้เรารู้เห็น ถามว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ คำตอบนะผมเกิดมาตอบเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ จริงๆก็คือตัวเราทั้งหมดโย อธิบาย เนี่ยตรงนี้มันจะฟื้นนะฟื้นความรู้สึกอย่างยิ่งยวดเลยตัวเราทั้งตัวเรามันจะมาได้เห็นอย่างนี้ได้ยังไงหนึ่ง เหตุการณ์ที่เป็นจริงพ่อตายไปเมื่อไม่กี่วันเผาเรียบร้อย นะอยู่เมียก็อยู่ตัวก็อยู่แล้วใครก็อยู่อีกหลายคนเป็นพยานหลักฐานโอเคนะ ตรงส่วนเนี่ยฮะที่คุณพี่เห็นจริงๆเนี่ยใครจะมาลบล้างก็ไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันเป็นความจริงแต่ทางผมไม่ได้มาลบล้างให้เชื่อมโยงความเข้าใจความเข้าใจที่แท้จริงคือ ความเป็นจริงเราอยู่กับพ่อเรามาตลอด เห็นกับกิริยากิริยาการพูดการจาหน้าตาเห็นมันหมด นะ เมื่อเวลาท่านตายไปเผาเสร็จความคิดเราเนี่ยนะฮะจดจ่ออยู่กับท่าน อยู่ที่ความคิดของเราความคิดมันยังไง เราตาเราเห็นพ่อเราวันแล้ววันเล่าครั้งแล้วหูได้ยินคุยกันบางทีก็จับจับกันสัมผัสตัวกัน เกี่ยวกับเรื่องของความผูกพันผ่านอายตนะห้ามาทั้งหมด เราก็คิดทุกความคิดบรรจุในสมองหมด โอเคนะ ในขณะที่ยังไม่ล้มหายตายจากทุกความเห็นเขาคิดนู่นนี่นั่นบรรจุในสมองหมดเมื่อเวลาตายปุ๊บมันความเข้มข้นมันเกิด ยิ่งทำให้เราคิดถึงท่านหนัก ฉะนั้นภาพที่เห็นนั้นก็คือมาจากความคิดของเราเองเขาเรียกว่า นามก่อเป็นรูป ครับ
ผมจะเรียนถามอาจารย์อีกข้อนึง อ่าคือดวงวิญญาณเนี่ยเป็นธาตุขันธ์หรือเปล่า
ตรงนี้ยังไงผมยังไม่ตอบชัดเจนวิญญาณผมเมื่อกี้ผมตอบว่าเป็นความคิดของเราเองทั้งสิ้นซึ่งตัวนามก็คือความคิดของเรา
ครับ
นามมันก่อเป็นรูปที่เราเห็น นะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นปัจจตังโดยแท้ใครจะมาเปลี่ยนความคิดไม่ได้ยกเว้นคนชื่อไกรสอนพิทักษ์จะมาปรับ ความคิดให้ถูกต้องตรงจริง แล้วมันจะไม่มีอีกในสิ่งนั้นในในตัวในการในใจโอเคนะเอาละผมเกิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะกันแล้วกันทีนี้ ถามว่าเมื่อกี้นี่ถามใหม่ครับเมื่อกี้เนี่ย
คือผมถามว่าดวงวิญญาณเนี่ย มันเป็นธาตุขันธ์ไหม
เอาละ ดวงวิญญาณธาตุขันธ์ไหม ผมอยากจะตอบธาตุรู้ซะมากกว่าธาตุขันธ์ ครับเพราะคำว่าธาตุขันธ์ก็คือนั่งอยู่นี่คือธาตุขันธ์
อ่า
นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอ่านี่คือขันธ์ห้าธาตุขันธ์ห้าโอเคนะ
วิญญาณ
แต่คุณพ่อโดยเนื้อแท้แล้วได้เผาไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ไม่มีรูปร่างแล้ว
ไม่มี
ก็เชื่อว่าจะมีแต่ดวงวิญญาณเนี่ยไหมครับ ที่คิดเองว่าดวงวิญญาณความจริงเป็นกรอบความคิดของเรามันมามวลอยู่กับจินตนาการของเราก็เลยสร้างภาพทำให้เราเห็น แน่วันนั้นนะฮะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะลุก ไปกอดคอพ่อ
อ่า คราวนี้ผมยังพูดไม่จบ
<laughs> ให้เป็นตัวตนเลยอาจารย์ครับ
ยังพูดไม่จบ
อ่ะช็อตต่อไป
คือผมก็มองแล้ว
อืม
ผมเห็นเป็นดวงไฟ
อืม
เป็นดวงไฟคือ ประมาณเท่ากับขันน้ำอ่ะ
อืม
ครับขันน้ำเราเนี่ย
อืม
หมุนซ้ายหมุนหมุนอย่างแรงเลย
อืม
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็หมุนกลับมาฝา
อืม
ฝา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 หมุนหมุน
ครับ
มันจะมีเป็นสีทองสีเหลืองสีขาวอะไรเงี้ยจะหมุนเวียนไปเวียนมา
ตอบได้แล้วจ้า ผมตอบชัดเจนมากตอนนี้
ฮะ อ่าครับ
นั่นแหละครับจิตเราแท้ๆทีนี้ครับมาถึงจิตแล้วทีนี้เอา
ผมอยากจะเรียนถาม
มาถึงจิตเราแท้ๆเพราะว่าเดิมมันเป็นภาพเห็นไหมฮะจากที่ว่าเนี่ยมันทำให้เราขบคิดมากขึ้นพอขบคิดปุ๊บมันกลั่นแล้วฮะตรงนี้แหละฮะใจกับจิตจะต่อกันแล้วทีนี้ที่เห็นเป็นดวงไฟนะฮะแต่เรื่องจิตแล้วทีนี้เห็นไหมใจผ่านไปแล้ว นะความคิดผ่านไปแล้ว ความคิดของพี่เห็นรูปที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย โอเคนะเห็นรูปพ่อว่าไป นะตามมากับจิตที่ที่ที่พูดเมื่อกี้นี้โอเคนี่คือนี่คือเรื่องความคิดมันฝังในสมองแล้วก่อนนะ ทีนี้พอเรามาถึงบทต่อไปนี่คือดวงไฟนั่นคือเรื่องของจิตพี่ละ
อืมครับ
มันหมุนขวามันอ้าวได้ที่ปุ๊บอ้าวซ้ายบนยังไง
ซ้ายซ้ายซ้าย
จากนี้ไปเป็นอะไรอีกครับเชิญตอนนี้ผมตุ๊ผมตอบเรื่องจิตแล้วนะ
มันก็จะมีเสียง จะมีเสียงเหมือนอย่างกับเครื่องจักรอ่ะ
อืม
ฮะจะมีเสียงเครื่องจักร ผมก็เลยพูด พูดไปบอกว่า พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืม
แม่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะดูแลเอง
อืม
พ่อไปตามทางของพ่อเถอะ
อืม
ไปตามที่พ่ออยากไปอย่างเงี้ย
สุดท้ายว่าแล้วก็
ก็เหมือนคนเดินหันหลัง
อืม
แล้วก็ลงกระได
อืม
นะฮะ
ครับหายวับไปกับตา
หายวับไปกับตา
จากวันนั้นถึงวันนี้เห็นท่านอีกไหมตอบว่าไม่เห็นแน่นอน
ไม่เห็นแน่นอน
อ่าผมตอบล่วงหน้าเลย
ไม่เห็น ไม่เห็น
เพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันมวลอยู่กับตัวเราภพชาติมันผ่านมามันพัวพันมากรรมคือเผ่าพันธุ์มันมาเรียบร้อยระหว่างเรากับพ่อ
ครับ
มาจบกันในบริบทนี้แปลว่าตัดตกที่จบแล้วไม่มีอะไรเกิดความเสียหายขึ้นในตัวแน่นอนนี่เป็นจิตของเราโดยแท้แปลว่ามาถึงจิตและพัฒนาจิตได้แล้วตอนนี้ นะทุกอย่างจากวันที่พ่อเดินลงบันไดไปตามที่เราเห็นนะคือเรื่องจิตแล้วนะตัดขาดตอนนั้นจะไม่เห็นอีกเลย ชีวิตความเป็นจริง ดำเนินชีวิตจากไว้เป็นต้นมาชีวิตความจริงเป็นไงมีอะไรติดขัดไหมในเรื่องครอบครัวเรื่องของบริวารอะไรต่างๆว่า มีไหมครับ
อ๋อก็มีครับมีธรรมดา
เช่น เช่น
อ่าทำมาหากิน
อืม
ฮะ การเลี้ยงดูบุตร
ครับ
อ่าบุตรธิดา
อืม
หลาน
ครับ
อ่าต้องรับภาระอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
ผลเป็นยังไงผลตอบรับการเลี้ยงดูบุตราว่าไป หรือความพึงพอใจหรือว่าเสียใจหรือว่าไม่พอใจ
มันก็อยู่ครึ่งครึ่งอะอาจารย์ คือ เราก็ไม่ได้เสียใจแต่เราก็ไม่ได้ดีใจเพราะไอ้สิ่งนั้นมันยังมาไม่ถึง
อืม ครับ ไม่ใช่กำลังพูดถึงเรื่องของการดูแลลูกหลานเป็นชีวิตจริงว่าจังเนี่ย
ฮะ ครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจไหมมีความสุขไหมมีความทุกข์ไหมมีลูกหลานทำให้เกิดความทุกข์มากไหม
มีความทุกข์
ลูกหลานทำให้เกิด
น้อยกว่าความสุข
อืมเอาเป็นว่ายุคสมัยนี้เนาะ
ครับ
ก็ก็ลำบากเหมือนกันแหละ
ครับ
ทำใจได้ไหมที่ว่า
ทำใจได้ครับ
แต่ทั้งทุกข์และสุขมันก็คลากันผ่านมาได้ตลอดไหม
คะกัน ผ่านมาตลอดครับ
วิธีการคิดเพื่อสรุปว่าผ่านไม่ผ่านชีวิตติดลบหรือเปล่าแปลว่ามีหนี้หรือเปล่างี้ดีกว่า
ก็เหมือนมีหนี้อะครับ
เหมือนมีหนี้แต่ไม่มีนะ
มีครับ แต่
มีมีผ่อนส่งรายเดือนนี่นะ
มีครับมีแน่นอน
อ๋อถ้ายังมีหนี้อยู่ก็แปลว่า
ยังมีอยู่ ก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์แต่เราก็แก้ปัญหาของเราเอง
ครับไม่ได้เพิ่มหนี้นะ
ไม่เพิ่ม
ไม่ใช่เอาเนื้อแพะมาแปะเนื้อแกะ
ไม่ใช่ครับ
ทับถมไปเรื่อยนะฮะ
ครับ
ระวังให้ดีนะไอ้บัตรเครดิตระวังให้ดี
ก็ต่อสู้ต่อสู้ครับต่อสู้
อืมครับก็ก็ผ่านได้นะ
ผ่านได้ครับ
อืมสรุปแล้วนาทีนี้หายยังปวดหัวเข่าเนี่ย ขยับเลยครับ
คงชั่วครับ
ไม่ใช่ค่อยยังชั่วกำลังตอบว่าหายหรือไม่หายตอบตัวนั้นค่อยยังชั่วไม่เอา
หายครับ หายครับ หายขึ้น
ชัดเจน
ครับ
ตีลังกาให้ดูให้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอานักกีฬาก่อนไม่ใช่เหรอ
คล่องชั่วแล้วครับอาจารย์
โอเคเอาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มาเลยครับ
ครับ อืม
เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
โอเค ขอจับมือครับ
ครับ
เยี่ยม สุดท้ายแล้วฮะได้มาฟื้นมาได้ตีแตกตัดจบเรื่องนั้นมันก่ออยู่ที่บอกว่าจิตวิญญาณจิตวิญญาณฮะณวันนี้ผมเกิดมาเพื่ออธิบายเรื่องนี้ ให้กับทุกคนที่มีความสงสัยเรื่องนี้บอกตามตรงเลย นะฮะดีแล้วเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งให้กับสังคมมนุษย์นะฮะมีกันเยอะมีทุกประเทศในทุกชาติแบบนี้ ไม่มีใครที่จะมาคลีนมาเคลียร์ให้ บัดนี้มีแล้ว
ครับผม
ศิษย์ตถาคตผู้อยู่หางแถวรู้แล้วจะมาบอกมีแล้วจะนำมาให้ให้ทั้งความรู้สึกให้ทั้งความคิดให้ทั้งความเจ็บปวดให้สะบั้นหันแหลกไปหมดนี่แหละคือพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สามารถรู้ได้โดยจิตที่บริสุทธิ์มาจากศักยภาพของสมาธิจิต อันสะอาดและบริสุทธิ์ย้ำบริสุทธิ์จึงสามารถพิชิตความเจ็บปวดได้ทันที พอใจไหมโยม
ค่ะ
ทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
นะ
ไอ้แฟนก็อยู่ข้างนอก
พอใจนะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ
ก็ถือว่า
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
มา มาถูกที่เนาะ
มาถูกที่ครับ
รู้ว่ามาแล้วเขาพาเข้ามาอีก
น่า โอเคมีอะไรอีกไหมเนี่ย
หมดเลยครับ
ไม่มีแน่นะ โดยเฉพาะยิ่งไม่มีหนี้สิน
อ่า
พอใจ
ครับ
และพอใจตรงนั้น ขอให้ผ่านตลอด
ผมยังมีอยู่อาจารย์
เอาพูดให้เรียบร้อยแล้วนะยังเอาอีกเหรอ
แต่ว่าต่อสู้ได้ต่อสู้ได้
ไม่มีกลับไปจะไม่มี
พูดให้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อ่า
ครับ
พูดให้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
คนที่มีความสามารถแบบนี้พูดแล้วต้องหยุด เอาไปคิดต่อ
ครับ
ทั้งที่ความเป็นจริงเป็นเช่นนั้น นะพรุ่งนี้มันฟ้าใหม่เปิด
ครับผม
ได้แล้วหัวเข่าก็ได้แล้วทางด้านความติดเคืองทางด้านจิตวิญญาณที่พูดถึงกันก็ถูกปลดปล่อยแล้วแปลว่าปลดปล่อยได้สองมิติชัดๆเลยมิติทางกาย มิติทางจิต มิติทางใจโอ้โห ได้สามอย่างพร้อมเลย
ได้สามอย่างพร้อมกันครับ
นะนัดเดียวได้สามตัวเลยงานนี้นะโอเคดีใจด้วยนะ โอเคไป ค่อยๆเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม